สาธิตปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดสาธิตสัมพันธ์ พ่อแม่ร่วมแสดงความยินดีบัณฑิตน้อยแน่นขนัด เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2555 ณ โรงละคร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โรงเรียนสาธิตปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดงานสาธิตสัมพันธ์ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ปกครอง ครู ครูพี่เลี้ยง ได้ร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ขวบ ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2554 จำนวนกว่า 90 คน ในการนี้มีการจัดการแสดงต่างๆ เช่น การแสดงชุดระบำดอกบัว การแสดงชุดรำกลองยาว การแสดงชุด 7 วัน 7 สี การแสดงชุดรักคือฝันไป และการแสดงชุด 1 ปีแห่งความทรงจำ โดยมีอาจารย์มานพชาชิโย คณบดีคณะครุศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีพร ณ นคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสาธิตปฐมวัย คณะครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าร่วมกว่า 200 คน งานประชาสัมพันธ์ สำนักงานอธิการบดี รายงาน
เพชรกุล เด็กหญิงณัฐกัญญาแก้วเอียด เด็กหญิงปิยนุชเทือกสุบรรณ เด็กหญิงวิชาพัฒน์ลิ่มสกุล เด็กหญิงธนรัตน์ตันไทย เด็กหญิงก้อนแก้ว
กันด้วยเริงรา ฟ้า ให้มี ด้วยจิตจงรัก